สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ 21 กันยายน 2566 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดัชนีปิดที่ 1,514.26 จุด เพิ่มขึ้น 6.36 จุด คิดเป็น 0.42% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 42,367.61 ล้านบาทนะครับหรือว่าถือเป็นการ rebound นะครับในที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการ คงอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะหรือว่าวันนี้ถือว่าตลาดกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่า เหนือนะหรือว่าเหนือแนวรับ 1,506 จุดหรือว่า แม่ทำเอาจิตใจหลายๆคนเรียกว่าแม่แกว่งไปแกว่งมากันเลยทีเดียว ซึ่งในระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเป็นต้องบอกว่าดัชนีลงไปแตะลึก ถึงบริเวณตรง 1,503.23 จุดแต่ก็ rebound ขึ้นมาได้เราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดนะฮะมหาชนหรือว่า KCS จะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงแนวโน้มนะครับในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ตลาดหุ้นไทยจะเคลื่อนไหวอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้หุ้นบ้านเราก็ rebound บวกกว่า 6 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเซ็ตเองก็อาจจะเริ่มมีแรงนะครับซื้อเข้ามาบางส่วนนะครับหลังจากที่สัญญาณของตัว ค่าเงินบาทนะครับแล้วก็ bond yield ไทยนะครับเริ่มนิ่งๆขึ้นนะครับจากวันก่อนหน้านะครับหลังจากที่ ส่วนหนึ่งที่ทำตัวค่าเงินบาทเร่งตัวนะที่เราได้เรียนไปก็คือเรื่องตัวการประมูลพันธบัตรระยะยาวของบ้านเราที่ทำให้ตลาดเองกังวลว่ายิว bidding เนี่ยมันจะสูงกว่าที่คิดไหมแล้วก็ demand จะยังดีอยู่หรือเปล่านะครับแต่เป็นไปว่าแต่ภาพโดยรวมก็ออกมาว่า ระดับยิวก็ไม่ได้สูงกว่าคูปองนะครับเช่นเดียวกับตัว demand ก็สูงกว่าเกือบ2เท่านะครับขณะที่ตัวเอฟเฟกที่ทำให้ค่าเงินบาทเองเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับเป็นเทรนด์ของการแข็งค่าก็ผลจากตัวนโยบายการเงินของสหรัฐที่เมื่อวานโทนโดยรวมอาจจะ hawk หน่อยๆนะครับในเรื่องตัวดอกเบี้ยระยะยาวที่อาจจะเป็นภาพ higher for longer ก็คือตึงดอกเบี้ยสูงยาวนานกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้นะครับนี่คงเป็นตัวแปรหลักอะไรก็ตามเนี่ยนะครับในเชิงโครงสร้างที่เป็นบวกระยะกลางมันมีอยู่เหมือนกันก็คือทางเฟดเองมองเศรษฐกิจของตัวเองเนี่ยโตในระดับต่ำกว่าศักยภาพไม่มากนะครับหมายความว่า เศรษฐกิจยังโตได้ดีนะครับไม่ร้อนไม่แรงนะครับภาพเงินเฟ้อลงเรื่อยๆดอกเบี้ยนโยบายเองใกล้ๆจุดพีคเนี่ย เขามองตัวเองเนี่ยนะครับเป็น US Goldilocks เหมือนกันนะครับก็คือภาวะที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนเพราะฉะนั้นภาพแบบนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าพอตลาดรับความผันผวนในเรื่องตัวความผิดหวังระยะสั้น ต่อเทรนด์ higher for longer นะครับผมคิดว่าภาพของตัวการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงจะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นจากโครงสร้างเศรษฐกิจที่อาจจะเลี่ยงภาวะถดถอยไปได้สัก9เดือนข้างหน้าครับผม
ครับผมในเมื่อตลาดหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงเริ่มแบบดูแล้วเนี่ยมันคงไม่แกว่งแบบผันผวนมากๆแนวโน้มนะในส่วนของตลาดหุ้นไทยจะเคลื่อนไหวอย่างไรครับในวันพรุ่งนี้วันซึ่งถือว่าเป็นวันศุกร์ด้วยตรงจุดนี้ครับ
ครับเซ็ตไทยอยู่ในช่วงการฟื้นตัวนะครับพรุ่งนี้ก็ support หลักก็อยู่ที่บริเวณ 1,500 นะครับกับ 1497 นะครับส่วนระดับการฟื้นตัวเนี่ยก็ติดตามเลยนะครับ1535นะครับ1540เป็นแนวต้านสำคัญนะครับในวันพรุ่งนี้ครับผม
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่นะฮะเรียกว่าค่าย KCS ซึ่งตรงนี้ผมว่านักลงทุนเนี่ยได้ฟังข้อมูลนะฮะเรียกว่าถึงกรอบแนวรับแนวต้านกันแล้วเรามาถึงในส่วนของตลาดทีเฟกกันบ้างนะครับนั่นคือคุณวรุษรุ่งขำนะครับผู้อำนวยการนักวิเคราะห์บริษัท YLG นะครับจะมีมุมมองอย่างไรนะให้ผมต่อสายไปถึงคุณวรุษสักครู่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ในส่วนของฟากฝั่งของตลาดหุ้นก็บวกกว่า 6 จุดนะในส่วนของ TFEX เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
ตัว SET50 Index Future นะครับ สัญญาตัว Series U23 วันนี้เนี่ยดัชนีก็บวกขึ้นมา ได้ประมาณ 1 จุดครับ หรือว่าประมาณ 0.11% ทางนี้ต้องบอกว่าตัว SET50 Index Future เนี่ย มันไม่ได้ขยับหรือปรับตัวตามตลาดหุ้น มากนัก เพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่ที่ถ่วงน้ำหนักใน SET50 Index Future โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับ ยังมีการเคลื่อนไหวในแดนลบ ทั้งนี้เนี่ยหุ้น SCB BBL KBank นะครับล้วนแล้วแต่เป็นการอ่อนตัวหรือปิดตลาดในแดนลบ ก็ร่วงลงมา เกือบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เปอร์เซ็นต์กว่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เลยทำให้ภาพของตัว SET50 Index Future เนี่ยบวกได้ในทิศทางที่น้อยกว่าทิศทางตลาดหุ้นครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่า เรายังมองว่าภาพโดยรวมของ SET50 Index Future นะครับยังมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down ด้วยก็เลยทำให้ภาพการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของตัวดัชนีเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัด ส่วนหนึ่งหากหันไปมองแนวโน้มหรือว่า fund flow ของ เม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาตินะครับก็ยังมีโมเมนตัมหรือทิศทางที่ยังคงไหลออก สัญญาณในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้นักลงทุนยังคงเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการเข้าเก็บสะสมในส่วนของตัว SET50 Index Future หรือการเข้ามาเปิด long position เพื่อหวังทำกำไรนะครับก็เป็นลักษณะของการเข้าช้อนซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นเท่านั้น นอกจากนี้นะครับถ้าเราดูตัวซีรีส์ U เนี่ยเรายังพบว่าแม้ว่าตัวดัชนีจะสามารถเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวในแดนบวกได้ในภาคบ่ายแต่ก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่เยอะประกอบกับระหว่างวันก็คือวันนี้นะครับดัชนีมีการอ่อนตัวลงมาชน บริเวณ 916 ซึ่งถือว่าเป็นการทำนิวโลหรือเป็นการทำระดับต่ำสุดใหม่จากวันนี้ด้วยนะครับ
อืม
ถ้าเราไล่ดูกันจริงๆก็พบว่าสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์ครับ ดัชนีเนี่ยมีการลดระดับสูงสุดแล้วก็ลดระดับต่ำสุดในรายวันลงอย่างชัดเจนภาพในลักษณะดังกล่าวก็เลยยังคงทำให้ตัว S50U23 เนี่ยมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down ค่อนข้างชัดครับ
ครับผมฮะเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้นักลงทุนจะต้องแบบว่าใช้กลยุทธ์อะไรแทนอย่างไรฮะให้แบบว่าถูกทางตรงจุดนี้ครับคุณวรุษครับ
ครับ ทั้งนี้เนี่ย YLG ประเมินนะครับว่าดัชนีที่มีการปรับฐานและเป็นการอ่อนตัวลงมามีการร่วงลงมาแล้วในระดับหนึ่งมองว่าน่าจะเห็นจังหวะของการ rebound หรือการฟื้นตัวกลับของดัชนีในช่วงสั้นได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าการปรับตัวขึ้นของตัวดัชนีเนี่ยยังคงเป็นไปอย่างจำกัดแนะนำเป็นลักษณะของการเปิดสถานะขายหรือเปิดสถานะ short นะครับให้แนวต้าน 930 ถึง 939 ถ้ายังไม่ผ่าน 939 ซึ่งเป็นกรอบ Channel ของทิศทาง sideway down ก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของการ ถือสถานะขายถือสถานะ short ยังคงได้เปรียบนะครับในส่วนของการปิดสถานะขายหรือกรอบทิศทาง sideway down เนี่ยถ้าดัชนีซึมตัวหรืออ่อนตัวลงมาต่อให้แนวรับ 916 ถึง 907 เป็นจุดในส่วนของการลดสถานะขายลงหรือว่าถ้าดัชนีอ่อนตัวลงมาแล้วไม่หลุดตามแนวรับก็เป็นลักษณะของการทยอยลดสถานะขายลงเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในสัปดาห์หน้าปัจจัยที่นักลงทุนยังคงจับตาก็คือการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับมีการคาดการณ์ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีการปรับลด การขยายตัวของ GDP ในปีนี้ลงด้วยนะครับ หลังจากแนวโน้ม
อืม
เศรษฐกิจของไทยในไตรมาส 2 มีการขยายตัวต่ำกว่าคาดการณ์หรือขยายตัวเพียงแค่ 1.8% สัญญาณในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นภาพตัวหนึ่งครับที่ยังคงสร้างความวิตกกังวลหรือยังคงสร้างแรงกดดันต่อตลาดทิศทางตลาดหุ้นไทยนะครับรวมทั้งการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ก็ยังมีแนวโน้มที่อาจจะยังคงใช้นโยบายการคุมเข้มนโยบายการเงินก็พูดง่ายๆว่าอาจจะเห็นแนวโน้มการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อหรือส่งสัญญาณในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อหลังจากทิศทางเงินเฟ้อในเดือนสิงหาคมมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นนะครับ
อืม
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกลับมากดดันภาพโดยรวมของตัวดัชนี SET50 Index Future แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาตาดูกันอีกทีนึงนะครับว่านโยบายของภาครัฐเนี่ย จะมีการออกมาส่งสัญญาณหรือมีออกมาตรการอย่างไรในการที่จะทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ย ชะลอหรือปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงนะครับ ไม่ให้มีการขยับ <coughs> อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตาม อัตราดอกเบี้ยนโยบายที่อาจจะมีการเร่งตัวหรือไต่ระดับปรับตัวเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้แล้วก็เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยก็อาจจะจับตาดูทิศทางอัตราดอกเบี้ยของกนง.แล้วก็มาตรการจากทางภาครัฐที่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในระยะถัดไปด้วยครับ
อืม ครับผมนะเรียกว่าก็ต้องมาดูนะแหมไม่แปลกใจที่แบบมีกระแสข่าวนะคุณวรุษนะว่ามีการปลดผู้ว่าแบงก์ชาติตรงจุดนี้
ครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่ ทางภาครัฐเองเนี่ยก็อาจจะใช้กลไกของนโยบายการเงินแล้วก็การที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ควบคุมธนาคารพาณิชย์เป็นผู้ถือกฎระเบียบเกี่ยวกับ ตลาดเงินนะครับรวมทั้งในส่วนของ การคุมในส่วนของตัวสกุลเงินดิจิตอลหรือ ตัวสกุลเงินที่เป็น wallet ต่างๆก็อาจจะต้องดูว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีแนวโน้มในการสนองนโยบายทางภาครัฐมากน้อยแค่ไหนซึ่งปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนในตลาดยังคงจับตาดูอยู่แล้วก็ยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทิศทางค่าเงินบาทซึ่งมีการอ่อนค่าขึ้นมาค่อนข้างมากทีเดียวเนี่ยณปัจจุบันครับ
ครับผมนะฮะรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้นะขอขอบคุณคุณวรุษมากเลยที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณวรุษรุ่งคำนะถือเป็นนักวิเคราะห์นะจากค่าย YLG ผมเชื่อว่าเราได้ฟังในส่วนของฝากฝั่งของ TFEX กันแล้วคงใช้ กลยุทธ์ยุทธวิธีนะในการที่จะเล่น TFEX ให้ถูกทางและมีโอกาสคว้ากำไรตรงจุดนั้นนะครับมาในช่วงของ 4 หุ้นสุดกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวมีความโดดเด่นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือของ Better World Green นะครับหรือว่า BWG วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 75 สตางค์นะเพิ่มขึ้น 4 สตางค์คิดเป็น 5.63% และตัวที่2ครับตรงหัวหรือว่า TH นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท44 ตังค์เพิ่มขึ้น 10 สตางค์คิดเป็น 7.46% และตัวที่3นะครับ True วันนี้ราคาหุ้นปิดที่7บาท65 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 10 สตางค์คิดเป็น 1.32% และตัวที่3นะครับ Delta นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่104บาท50 สตางค์นะครับลดลง1บาท50 สตางค์คิดเป็น 1.42% นะครับนี่คือ 4 หุ้นซื้อในวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรเข้าไปลงทุนนะอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อที่ใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ 4 หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้ได้นำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกคือตัวของ Aapico Hitech หรือว่า AH นั่นเองเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกว่าเก็งกำไรเล่นสั้นนะครับให้แนวรับที่34 บาทแนวรับไปที่32 บาท50 สตางค์นะส่วนแนวต้านอยู่ที่37 บาทถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่39 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ Aapico Hitech หรือว่า AH ปิดที่35 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของปตท.นะครับหรือว่า PTT เป็นรูปแบบของกราฟแล้วมีลุ้นฟื้นตัวกลับนะครับให้แนวรับที่32 บาท50 สตางค์แนวรับไปที่31 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่35 บาทถ้าเกิดเราผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่36 บาท50 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของปตท.หรือว่า PTT ปิดที่33 บาท25 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากได้ฝากแชร์ เรียกว่าทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะเรียกว่าพบกับในส่วนของสำนักข่าว HOONINSIDE สำหรับรายการ กล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม